สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
พวกเรา For You Project พลังทางครับ
เจ้า
อ่าแนะนำตัว
ไม่ต้องแนะนำตัวเขาน่าจะรู้แล้ว นี่
โอเคงั้นเดี๋ยว
เอาแนะนำแม่แม่สรุปแนะนำเนาะห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับเอิร์ธนะครับกัสมนนัทนามวิโรจน์อีสเตอร์ครับ
สวัสดีครับโอ๊ตธาราธรครับดาวตกครับ
สวัสดีครับต้นหลิวเมธาพัฒน์ครับไต้ฝุ่นครับ
สวัสดีครับบีเวอร์ครับต้นฟ้าจ้า
อ๋อไม่ต้องรีบอ่ะสวัสดีครับกอล์ฟพัสธรครับ
รับบทเป็น
เดือนหนาวครับ
โอเคสวัสดีครับ pie_saran วดครับ รับบทเป็นไทเกอร์ครับ
สิบ
จะสิบ
กำลังจะ
สอง
สอง
สิบสองแล้ว ทุกคนเก่งมากมากเลย
ที่ดูหลายเรื่อง เข้าใจครับ
จริง ไม่เป็นไรอุ้ยอยากขอแบบขอบคุณทุกคนมากมากจริงๆทุกคนเก่งมากแบบ เราไม่รู้จะพูดว่าไงเลย คือทุกคนแบบมาส่งเราเต็มที่มากคือช่วยเราเต็มที่มากๆคือถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเราวันนี้นะครับทุกคนตอนนี้เรา happy มีความสุขมากรู้สึกว่า
เต็มที่ ใช่ครับใช่
ผลงานที่เราได้ทำออกไปมันมีคนได้เห็น ทุกคนได้มีความสุขกับมันอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามัน success ในมุมนักแสดงมากๆแล้วครับ
ครับผม
แล้วก็รู้สึกว่า โล่งใจแบบเป็นสัญญาณที่ดีในการที่จะมี part สองด้วย หนูก็เลยรู้สึกว่าโอ้เรา กดดันตอนแรกกดดันว่าแบบ part หนึ่งจะเป็นไงนะลุ้นจังเลยแต่พอ part หนึ่งกระแสค่อนข้างดีมากสำหรับหนูก็เลยคิดว่า part สองมีโอกาสที่จะมีสูงมากเลย
เพราะว่าพี่ๆสองคู่แรกเขาทำมาอย่างดีไง part สองก็เลยเกิดขึ้นมา
อวยกันอยู่อย่างนี้ ดีใจมากครับขอบคุณมาก
บีเบอร์เหมือนมีอะไรอยากพูด
ฮะไม่มีเลยครับ part สองก็จริงๆ อยากให้มีมากๆ แล้วก็แบบขอบคุณทุกคนที่แบบคอยช่วย support พวกเรานะครับอย่างที่พี่เอิร์ธบอกว่าโอกาสที่จะมีคือสูงมากๆนะครับยังไงก็รอติดตามเหมือนกันเพราะเราก็อยากจะถ่ายเหมือนกันพวกเราทุกคนก็อยากจะถ่าย part สองเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราบรรยากาศในกองเรา happy มากที่ได้ถ่ายงานด้วยกันนะครับผมแล้วก็ อยากที่แบบได้ present นะครับ part part ที่สองทั้งต้นฟ้าไต้ฝุ่นแล้วก็อาทิตย์อาทิตย์ดาวตกให้ทุกคนได้ดูกันเร็วๆแล้วครับผมรอ
เราแอบรู้แล้วว่ามันมีแน่ๆแต่ว่าไม่บอก
คือผมพูดเยอะอะไรมากไม่ได้เพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าวันนั้นพี่เงินหลุดปุ๊บ
ใช่อะไรครับ ไม่เดี๋ยวเบื้องบนเขาสั่งมาว่าแบบอย่าพูดเยอะเดี๋ยวแบบคนดูเขาไม่เซอร์ไพรส์
เออ
แต่ก็เห็นบีเวอร์เล่าตลอด spoil ตลอดไม่เคยเห็นจะเก็บเบ็ด
ไม่ผมแค่ spoil แต่พี่เงินอะบอกวันเลยว่าถ่าย
พูดหมดเลยพี่เงินเลย
pilot อะไรยังไง ใช่ครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับ part ที่สอง่
ใช
นี่ก็ spoil
โอเคก็ spoil ละ
เอา spoil เหรอ spoil แล้ว โอเค
อ่าก็รีบไปเลยคนไหน
ข่าวลือหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ย
ว่าจะอยู่เขาสอง
มาปกปกปกป้อง
ข่าว
แต่ก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนฝากติดตามนะครับ เพราะเพราะว่าถ้ากระแสอ่า part หนึ่งมันดีเนี่ย ก็จะของเราก็จะแบบง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้
มันดีแล้วดีมาก
part หนึ่งดีแล้ว
มันต้องดีกว่านี้
เอ
ดีขึ้นกว่านี้
อ ผมชอบมากเพราะว่าตอนนี้แบบกระแสกราฟเป็นแบบกราฟขึ้นนะครับ
เพราะตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วแต่อยากให้ดีกว่าเดิม
ตั้งแต่ หนึ่งแสนสองแสนสามแสนตอนนี้เจ็ดแสนแล้วนะครับแล้วก็คาด
อืม อื ม
นี่จะแสนแล้ว
หวังว่าจะถึงแบบสักหนึ่ง เอ็ม น่าจะเป็นไปได้ไหม
จริงเราไปสร้าง new high ด้วยกันค่ะ
อืม
อืม
โอ๊ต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 
ถ้าเกิดสมมติว่าครบเอ่อเทรนด์หนึ่ง เอ็ม เดี๋ยวพี่เอิร์ธจะไว้ผมยาวให้ดู
ตอนนั้นบาสตัดผมหรือต่อผมไม่เราต้องต่อต่อต่อด้วยกัน ก็มีอะไรมาจ้ะ
อะไรนะ
มีอะไรไหมถ้าหนึ่ง M
อ๋อหนึ่ง M เราก็คงจะมี
อาจจะต้องไปถามพี่อโลนเลย
อโลนิวอาจจะตอบตอบได้นะครับผม
รับจบหมด
หรืออาจจะมีแบบดู อี พี สุดท้ายพร้อมกันหรือเปล่า
มีอยู่อันนั้นมีอยู่แล้ว
แต่แต่ในตอนที่มีจะมีอะไรดูเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ
ก็อาจจะ
เออ อ่า
อะไรนะครับ
เราสองคนเป็นยังไงบ้าง
ก็กำลังจะลุ่มลุ่มดอนดอน
ใช่กำลัง
ความรักกำลังไม่ค่อยก่อตัวเท่าไหร่
ใช่กำลังล้มลุกคลุกคลาน
ใคร
กูกูมึง
กูกิ้งชัด
ครับ
ครับก็เส้นเรื่องกำลังเดินไปทางแบบเส้นขนานที่ไม่ยังไม่คู่กันเท่าไหร่แล้วกันครับสำหรับผมกับเดนหนาว
อืม
แต่ก็ไม่แน่อีกสองสาม อี พี หรือเปล่า
มันจะเป็นยังไง
อาจจะเป็น part สาม
ไปไป part สามแล้วเออใจเย็นใจเย็น
ข้ามสองไปเลยเพราะดูสองแล้วผมไม่มีสิทธิ์
เออ
part สามก็ไม่แน่
เออเนาะเนาะเนาะ
อันนี้เห็นด้วย
ก็เห็นด้วย
เป็นเจ็ดภาคเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ไปเลยจบ
ศิลาอาถรรพ์
เจ้าครับ
นี่นะคะบรรยากาศของเราที่แค่สัมภาษณ์พวกเรายังสนุกสนานขนาดนี้เดี๋ยวเข้าบรรยากาศในกองไหน
อู้ตายกอง
หนูว่ามันมีหลายภาคส่วนคือมันด้วยความมันหลายเรื่องหลายจักรวาลแบบโยงนั่นโยงนี่หนูว่าแต่ละคนก็จะได้เจอกันไม่เหมือนกัน ฝั่งแก๊งหมอก็จะเจอกันส่วนใหญ่พวกหนูติ๋วก็จะเจอกันบ่อยอย่างเอิร์ธอย่างเอาอย่างเนี้ยเจอกันน้อยมากคือเราก็จะแบบ
ใช่
moment แต่ละคนจะต่างกันแต่ว่าภาพรวมบรรยากาศกองรู้สึกว่าค่อนข้าง happy แล้วมีความสเปซสปะสูง
ดื้อคนละแบบ
ดื้อคนละแบบเพราะว่ามันเกิดการแบบมันหลายหลากหลายคนหลายหลายบุคลิกอะไรเงี้ยมันทำให้แบบว่าเออแต่ละคนแบบมีเขาเรียกว่าจุดดีจุดเด่นแบบทำให้กองมันมีสีสันมากขึ้นในแบบหลากหลายสีเหมือนหนึ่งคนหนึ่งสีอะไรเงี้ยแต่ละคนก็เหมือนมาแบบช่วยกันมากๆอะไรเงี้ย happy มาก
ก็แต่เราเอ้ยร้อยกว่า
ไม่ความโยกเวอร์
ต่อจะบอกว่าบางวันแบบถ่ายเสร็จก็ไม่กลับบ้านกันนะนั่งมอมอยกันไปเลย
คือทุกคนจะมี role ของตัวเองครับอย่างพี่เอิร์ธจะเป็น role แบบว่าสาย content TikTok อะไรเงี้ยจะเป็นคนพาทุกคนถ่าย content ด้วยกันอ่าโอเคได้เอาโอเค
เอาดู
เอาเอาเอาใครก่อนดี
เริ่มตัวเองก่อนเลย
ผมเป็น role เงียบๆฮะผมจะเป็น feel แบบคอยแบบตามน้ำตามชาวบ้านเขาเผื่ออยากทำอะไรก็เออเดี๋ยวทำด้วยอะไรเงี้ยครับจะไม่ค่อยแบบเป็นเป็นตัวนำอะไรมันจะเป็นสาย support มากกว่าครับผมส่วนดิวก็จะเป็นสายเงียบๆเหมือนกันเป็นสายแบบว่าเก็บข้อมูลแบบอะไรต่างๆแล้วก็จะมีมาแซมมุกบ้างบางครั้งคือหลิวเป็นคนพูดน้อยแต่ว่าพูดน้อยแต่หนักพูดคือแบบจึ้งอะไรเงี้ยครับโอ๊ตจะเป็นสายแบบเชื่อมความสัมพันธ์ทุกคนเข้าด้วยกันเพราะว่าโอ๊ตจะมีความแบบ friendly มากแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคน nice กับทุกคนก็จะมีความแบบว่าเออคอยแบบเชื่อมเอ้ยบีเวอร์วันนี้ทำอะไรมายังอะไรเงี้ยครับคือถ้าวันหนึ่งแบบผมอ่อมอย่างเช่นอย่างเช่นวันที่ถ่ายซีรีส์ผมอ่อมเนี่ยก็จะมีความแบบเอ้ยบีเวอร์แบบชวนผมคุยให้ผมรู้สึกแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่คือก็จะเป็นสาย content สายแบบเต้น TikTok อะไรด้วยกันครับ เออส่วนก๊อฟกับพายเป็นสายที่ยังไม่ได้เจอกันคือผมไม่เคยเจอกอล์ฟพายในกอง
ก็พาย
เป็นสายที่ไม่เจอกันเนาะ
ใช่ แต่เราจะไป
งั้นให้เขาถาม
แล้วจริงเราเจอกันบ่อย
ถามเขาสิ
เจอกันนอกรอบนอกที่ทำงานครับเราแบบเรามา
เจอกันบ่อยโดยเฉพาะที่ไหนครับเนี่ย
ใช่เรามาปาร์ตี้ด้วยกันนะ ใช่เจอกันบ่อย
ให้ให้เขาถามเอ้ยให้เขาถามสิว่าในกองเป็นไง
อะไรนะครับ
สายที่ไม่ได้มาใช่ไหม
ได้ที่ไม่ได้มา
อ๋อ
อ๋ออ๋อเออ
เอาใครดี
โจฮันนอสแม็กกี้บาร์เป็นไง
บาส คือสามคนจะเป็นแก๊งเดียวกันนะครับ
อืม
ใช่เนอะเป็นแก๊งนั่นคือเป็นแก๊งแบบแก๊งปั่นแก๊งแบบคอยแบบทำให้ทำให้กองมีสีสันแบบให้แบบนักแสดงให้ทางทีมงานแล้วก็แบบร่วมกับแบบมีสีสันในการถ่ายทำให้แบบว่า มันไม่ดูเออไม่เครียดไม่น่าเบื่อครับแล้วก็ส่วนปอนจะเป็นสายแบบเพื่อเดียวมันใส่ใส่แบบตั้งใจทำงานนะฮะ
จริงจังมากจริงจังมากในกองเขาจะจริงจัง
ใช่
จริงจังสุดในกองละ
มาก
ใช่คือทุกคนจะดูว่าการทำงานที่ถูกต้องต้องดูปอนนะครับแต่ถ้าไม่ถูกต้องต้องดูไอ้บาส <laughs> ประมาณ
อ่าแล้วแบบผมไม่ค่อยชอบ spoil
อ่ะ
ผมไม่ค่อยชอบ
อ๋อพูดซะหมดเลยโอเคแล้วต่อคนอื่นครับคนอื่น
พูดหมดละ
เออต้นหลิวอะต้นไหน
เออต้นหลิวยกมาอย่างเดียวเลยอะ
ใส่เงียบครับคุณน้อยแต่หนัก
อืม
พี่เงินนี่ไงยังไม่พูดถึงพี่เงินเลย
พี่เงินอ่ะพี่เงินพี่เงิน
อ่าพี่เงินพี่เงินก็จะเป็นสายลุยๆอะครับอย่างที่ทุกคนเห็นว่าแบบเขาภายแบบเป็นยังไงต่อหน้าทุกคนลับหลังเขาก็เป็นอย่างนั้นอะ
จบที่โอ๊ตยกขึ้นแล้วนะ
เออจับยกขึ้นแบบบ้าพลังแข็งแรง masculine โจก้าใส่เสื้อกล้ามทำตัวบองๆก็พี่เงินเลยครับคนลุงแก่ๆไม่ค่อยรู้เรื่องนั่งสมาธิก่อนนอน
โชว์กล้าม เออบอก เขาเหมือนเนาะเขาเหมือนในเรื่องมากเลยอะ
นอนแบบนั่งขับขับรถไปงานด้วยกันจากแบบพระรามเก้ามาสยามอย่างเงี้ยเปิดเพลงแบบน้ำตกละลายสมองให้ฟังอย่างเงี้ยก็ก็โอเคครับชิคดี
เอาสองสองคนที่สายหน่อยอ่ะเคยออกออกกองด้วยกันคู่กัน
ชอบคู่นี้
ก็
อ่ะสายไหน
เป็นสายแบบว่า
สายทุกวันค่ะสายเสมอ
เป็นสาย support เพื่อนครับ เพื่อนทำอะไรแล้ว
สายไม่ตรงไปหรอก
อ๋อ อันนี้ก็มี feel อยู่
เอ้ย
หยอกหยอกอันนี้เป็นสาย support เพื่อนครับ เพื่อนทำอะไรก็ทำตามหมดเลยทำทุกอย่างเพื่อนอยากอะไรก็เพื่อนอยากเห็นเป็นยังไงก็ support หมดสายซับสายซับ
เหรอวะ
จริงเอ้าไม่ซับหรอ
เออซับก็ได้ซับก็ได้ซับก็ได้
อะไรดีก๊อฟก็ว่าดี
ใช่อะไรดีว่าดี
ก็ดี
เพื่อนเราดีเสมอ
อะไรพหนุ่มปนัดดาอะไรนะ ส่วนผมก็จริงก็เป็นสายค่อนข้างที่จะทำงานแบบซีเรียสนะ
อืมใช่ใช่
แต่พอแบบ cut scene แล้วก็เออก็ปกติก็เล่นกันปกติใช่
มันเป็นกันเอง
ไปกันเองดีกว่า
รู้แล้วว่าเราต้องพูดถึงใครคนหนึ่งที่ขาดได้
อโลนแน่ๆเลย
พี่นิว พี่นิวโอ้
ดูทรง
พี่นิวเหรอโอ้ยหนูว่ากองนี้ถ้าส่วนตัวแชร์แบบว่าเจอพี่นิวเยอะสุดมั้งเลยนี่ กองนี้พี่นิวชิลมากชิลที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาแล้วแบบมันไม่มีดราม่าที่มันยากหรือแบบมีอะไรที่มัน ซีนหินซีนอะไรมันเป็นซีนแบบ คือง่ายในที่นี้มันมันไม่ได้หมายถึงว่าไม่ดีแต่ว่าหมายถึงว่ามันค่อนข้างมันต้องใช้ feeling ในความชิลความสบายใจในการเล่นสูง ที่จะไปไปกดดันแล้วจะไปเล่นมันจะออกมาไม่ดีหรือแบบ
มันจะไม่ได้
ต้องบิวอารมณ์อะไรเงี้ยคือปล่อยให้มันเป็นไปตามอารมณ์ตามธรรมชาติอะไรเงี้ยของตามบทแล้วก็ตัวละครอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยพี่นิวชิลมากไม่ค่อยมีปี๊แตกหรือระเบิดกองอะไรเงี้ยแบบน้อยมาก
ใช่
ไม่มีเลยด้วยซ้ำ
นอกจากพวกเราเล่นกัน <laughs>
แล้วเราเล่นมีเล่นกันมากแต่ว่าน้อยถือว่าน้อยคือรู้สึกว่าทุกคนค่อนข้างแบบ understand assignment
เออ
อืมครับผม
ก็คือเราเก่ง
ถูก
อ่า
หนูว่าไม่ขนาดนั้นค่ะพี่นิวปล่อยวางปลงแล้วไม่อยากทำแล้ว
อีกนิดนึงพี่จะไปบวช
พง
หยอกหยอกหยอก
ละ
อะไรแบบนั้น
ครับผม
อ่ะสุดท้ายเราฝากแฟนๆแล้วกันค่ะสำหรับซีรีส์
อ่า
อ่าฝั่งนู้นฝากบ้าง
อ่าต้นหลิว
นะครับพูดน้อยสุด
เออเธอพูดอ่ะ
ครับก็ฝากโฟยูโปรเจกต์ความรักนำทางด้วยนะครับ
เจ๊ให้เจ๊ให้
ทุกวันพฤหัสอุ้ยเอาไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งมีอย่าเพิ่งมี
ทุกวันพฤหัสนะครับช่องจี
ตอนนักยังตอนนักยัง
เอ็ม ยี่สิบห้า ครับสองทุ่มครึ่ง แล้วก็ uncut นะครับ ได้ที่แอป วี ที วี สามทุ่มครึ่งครับ
ครับผม
เลิศค่ะเป็นเอียวแต่ใจอ่ะ พี่วีพี่อะไร
ฝากด้วยนะคร
คัรับก็ฝากด้วย
บ
เย้เอาเอา
นะครั
ฝากด้วยนะคะทุก
ได้
บ
คน
ด้วยฮะ
Enjoy ครับ
ขอให้มีความสุขกับการดูซีรีส์ค่ะ